สวัสดีครับพบกับสมจุก บุกโลกตอนนี้ครับสมจุกอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตครับเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่กำลังจะมีการนำร่องเรื่องการต้อนรับนักท่องเที่ยวกันแล้วนะครับเพราะว่าภูเก็ตนะครับเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมนะครับเต็มไปด้วยวัฒนธรรมหรือว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับที่มีอยู่อย่างมากมายแล้วก็สวยงามจนได้รับฉายาว่าที่นี่นั้นคือไข่มุกแห่งอันดามันครับ จังหวัดภูเก็ตหนึ่งในจังหวัดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในฝันของใครหลายๆคนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ แถมที่นี่ยังมีที่พักที่สวยงามติดอันดับต้นๆของประเทศอยู่หลายที่ทีเดียวครับ แล้ววันนี้สมจุกจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับที่พักปลายแหลมพันวาที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งกับที่นี่เลยครับเคป พันวา เคป พันวาหนึ่งในเครือโรงแรมเคปแอนด์แคนทอรี่โฮเทลตั้งอยู่ที่ปลายแหลมพันวาจังหวัดภูเก็ต ท่ามกลางทัศนียภาพอันร่มรื่นโอบล้อมด้วยธรรมชาติอันงดงามสมเป็นไข่มุกแห่งอันดามันครับ ห้องพักที่เราเข้าพักในวันนี้คือห้องเคปสวีทครับกับความกว้างเกือบ80 ตารางเมตรทำให้ห้องนี้แบ่งได้เป็นหลายส่วนเลยครับทั้งในส่วนของห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องแต่งตัว ห้องน้ำ และระเบียงที่สามารถมองเห็นวิวทะเลและธรรมชาติที่ร่มรื่นได้อย่างชัดเจนครับ ชายหาดของที่นี่สะอาดสวยงามเงียบสงบและมีความเป็นส่วนตัวมากทีเดียวครับ และบริเวณริมหาดยังเป็นที่ตั้งของพันวาเฮาส์หรือบ้านพันวาคฤหาสน์ทรงไทยสไตล์ชิโนโปรตุกีสเป็นภัตตาคารอาหารไทยกึ่งพิพิธภัณฑ์แต่ตอนที่สมจุกไปภัตตาคารยังคงปิดอยู่นะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดแต่ยังสามารถเข้าชมความงดงามในส่วนพิพิธภัณฑ์ของบ้านหลังนี้ได้ครับ
ที่เคปพันวานั้นร่มรื่นไปด้วยธรรมชาติและต้นไม้นานาพันธุ์ จะเดินชมวิวทิวทัศน์ก็สามารถทำได้อย่างเพลิดเพลิน หรืออยากสร้างประสบการณ์ใหม่โดยการขึ้นลงชายหาดด้วยรถราง ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่และน่าตื่นเต้นทีเดียวครับ สิ่งอำนวยความสะดวกของที่นี่ก็มีอยู่อย่างมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำกลางแจ้ง สระว่ายน้ำริมทะเล สนามเด็กเล่น เกมรูม หรือจะเป็นสปาที่ขอบอกเลยว่าสบายมากๆเลยครับ และสำหรับใครที่อยากมาแบบพักผ่อนไม่อยากออกไปข้างนอก ที่นี่ก็มีอาหารไว้บริการ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเช้า อาหารกลางวัน และอาหารเย็น ก็สามารถทานได้แบบหลากหลายเมนู แถมอาหารนั้นสด สะอาด และรสชาติดีทีเดียวครับ
และนี่นะครับเราก็มาสั่งอาหารเย็นที่ห้องอาหารของทางโรงแรมนะครับภูเก็ตวันนี้ครับเป็นภูเก็ตวันที่ไม่มีนักท่องเที่ยว ก็เงียบสงบนะครับ แต่ว่าก็อาจจะดูเหงานิดนึงเหมือนกัน
การท่องเที่ยวในครั้งนี้ ถือเป็นหนึ่งในการท่องเที่ยวที่ได้มาพักผ่อนสัมผัสธรรมชาติจริงๆครับ กับสถานที่แห่งนี้ เคปพันวา
และนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับของสมจุกบุกโลกในครั้งนี้นะครับสำหรับการพามาท่องเที่ยวที่ภูเก็ต แล้วก็มาที่รีสอร์ทที่เคปพันวานั่นเองนะครับสำหรับครั้งหน้านะครับสมจุกจะพาไปเที่ยวไปกินที่ไหนนั้นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะครับจะได้เป็นการเตือนกันว่าฮะสมจุกมาแล้วนะสำหรับวันนี้สมจุกลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ